งวดว่าหันให้ วิ่งห้าศูนย์บน
แม่น
มันกอดคอกันมาลาง
เลขล่างก็ให้สี่กับห้าแล้วแต่ว่าห้ามาตัดออก
โอ้ย
คันบ่ตัดออกก็คือสิโดนอยู่นั่นน่ะไปตัดออกไปใส่ไปไว้บนพุ่นโอ้ย
เอาไปใส่บนอีก
แม่น คือว่ามันสิไปบนนะห้าศูนย์
เอา บ่บ่เป็นหยังครับเป็นเรื่องธรรมดาครับสูตรคำนวณเนาะมันก็มีเข้ามีหลุด แต่ว่าบางคนเพิ่น ถ้าเพิ่นวิ่ง เพิ่นก็สิถูกอยู่ละมั้ง
เพิ่นบ่วิ่งตัวเพิ่นวิ่งแต่ตัวเดียวตรงวิ่งสี่นี่
อืม
สอง
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง
แต่เกตสามผมบ่ได้จับให้
โอ้เจ็ด
มันมันหลายตัว
ตามตามสูตรมันแล้วมันมีเจ็ดสามนำมันบ่
แม่น
อ๋อ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
มาซาโพดเนาะพวกนี้
ฮะ
มาซาโพดว่าซั่นเนาะ
โอ้ยผม
มื้อเลขออกก็มาเว้ย
ใกล้มือเลขที่ออกค่อยมาว่าติ
เออมันก็สายดีนี่ล่ะเอฟซีเพิ่นสิ
ผมเป็นไข้ เป็นไข้อยู่ สี่ห้ามื้อพุ่นน่ะ ว่าสิมาน่ะกลับมาจากสุรินทร์เป็นไข้เลยนี่เสียง เว้าก็ยัง นั่นอยู่เป็นไข้หวัด บ่เซาสามสี่มื้อไปฉีดยานี่ช่วงเติบนี่เลยเฝ้ามา เห็นว่าทีมงานเพิ่นมาหาแล้วบ่
มาแล้วมาสองมื้อแล้วแต่ว่า
โอ้ผมผมบ่ได้มานำหรอกครับผมไข้
บ่ได้บ่ได้จับป่วยเพิ่นไข้คือกันคือเพิ่นมาหนักๆไข้แฮงว่าเนี่ยตั้งแขนบวม
เออพ่อไสวกับไข้พี่น้อง <laughs> ว่าแต่ไข้แต่เป็นเจ้าของอ่ะ
นี่ก็ บ่ บ่ได้
โอ้ย
จับป่วยเพิ่นเด้เนี่ย
ครับ
เพิ่นมาก่อนน่ะบ่ได้มีเวลาเนาะมันบ่เฮ็ดบ่ได้แหม
ครับ ครับ
ไปคิดตองดีๆก่อนเนาะมันไข้แล้วเนาะ
เพิ่นมาแต่สุรินทร์พุ่นเด้ทีมงาน เป็นจังได๋ไข้แน่แล้วบ่ไข้
ไข้ไข้น้อยๆนึง
ไข้แน่น้อยหนึ่ง
แม่น
ไปฉีดยายังไปหาหมอยัง
มีแฮง ไปหาหมอแล้วแต่บ่ได้ฉีดยา
โอ้ผมไปผมกินยามาหลายมื้อบ่หายก็เลยไป หาหมอเพิ่นฉีดยาให้เข็มหนึ่ง เอา ถามข่าวถามข่าวเนาะบ่ได้ บ่ได้ตั้งใจมาช้าดอกพี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่ามันมีเหตุจำเป็น เนาะคนเฮามีเจ็บมีไข้มีป่วย ก็ มื้อนี้ก็สิมาเอาแนวทางคือเก่านั่นแหละงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่เนาะ เออเท่าความไปงวดบ่หันก่อน งวดบ่หันให้ วิ่งห้าศูนย์บน
แม่น
มันกอดคอกันมาลาง
เลขล่างก็ให้สี่กับห้าแล้วแต่ว่าห้ามาตัดออก
โอ้ย
คันบ่ตัดออกก็คือสิโดนอยู่นั่นน่ะไปตัดออกไปใส่ไปไว้บนพุ่นโอ้ย
เอาไปใส่บนอีก
แม่น คือว่ามันสิไปบนนะห้าศูนย์
เอา บ่บ่เป็นหยังครับเป็นเรื่องธรรมดาครับสูตรคำนวณเนาะมันก็มีเข้ามีหลุด แต่ว่าบางคนเพิ่น ถ้าเพิ่นวิ่ง เพิ่นก็สิถูกอยู่ละมั้ง
คนบ่วิ่งตัวเพิ่นวิ่งแต่ตัวเดียวตรงวิ่งสี่นี่
อืมมักสี่
เพิ่นเลยก็มักแต่สี่
งวดบ่หัน
แม่น
อ่ะบัดนี้งวดนี้เอาไหม งวดนี้ มีจังไดนะครับ
วันนี้วิ่งบนสามกับแปด
เดี๋ยว เดี๋ยวผมสิ
วิ่งบนสามกับแปด
สิเขียนไปพร้อม วิ่งบนสามกับแปด
เล่นไปที่สาม
ตัวเด่นที่สุดคือสามโอ้เสียงรถดังโพด
แล้วก็
รถอยู่ใกล้ถนน
สามตัวมีศูนย์ห้าสาม
สามตัวนี่เม็ดเดียวเลยแม่นบ่
แมนศูนย์ห้าสาม
สองตัวได้ครับ
สองตัวมีสามแปดเนาะ
สามแปด
ห้าสามลาก็มักกับว่ามักแปดแล้วมักกันนั่นกับหา หกสามก็ได้ ขันว่ามักกันอ่าตัวเขาจับคู่ให้ไหม
อืมให้มีสามไว้บันเถอะ
มีสามไว้สามติดไว้
แต่ว่าบ่ได้เขียนให้พี่น้องเด้อเดี๋ยวมันสิหลายตัว
มันเป็นหลายตัวพี่น้องพี่เจ้า
ฟังแล้วจำเอาเนาะหรือว่าพี่น้องสิไปตัด
ตัวใดก็ทาง
ตัดเองก็ได้
แมนมักแปดกับหาคู่มาได้เอา
ครับ
มาขันบ่มักแปดสามมาสามแปดเลยนะ
อ่าวิ่งบน วิ่งบนสามกับแปดจับคู่ศูนย์ห้าสามสามตัวแล้วนี่พี่น้อง แล้วก็สองตัวนี่ สามแปด ตัวเดียว หรือว่าพี่น้องท่านใดอยากอยากจับเอาเองเนาะก็คือเอาสามกับแปดไปจับกับตัวอื่นก็ได้แม่นบ่
แมนแมนแมน
โอ้ครับ อ่าบัดที่นี่ล่างครับ
ล่าง
ล่าง
อ่าเด่นเจ็ดกับเก้า
ตัววิ่งตัวรูดตัวเด่น
วิ่งเจ็ดเนาะ
เจ็ด กับเก้า
เจ็ดตัวเดียววิ่งเจ็ด
เน้นตัวเน้นเจ็ดดิ
แมน
เน้นเจ็ด จับคู่ได้ครับวันนี้
จับคู่ก็เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง
ถ้าเจ็ดสามผมไม่ได้จับให้
อ๋อเจ็ด
มันหลายตัว
ตามตามสูตรมันแล้วมันมีเจ็ดสามน้ำมันบ่
แมน
อ๋อ
อันนี้หนึ่งสองสามก็เรียกว่าครบทั่ว
อืม
แต่บัดนี้ผมไม่ได้จับสามเจ็ดสามให้
เจ็ดสามที่จริงเพิ่มอีกหางหนึงมันก็บ่หลายเด้
แต่ว่า
นี่เป็นสี่ สี่หาง
เก้าเจ็ดนี่มัน
โอ้สาม
เจ็ดเก้ามันกอดคอกันเนาะห้ามกอดคอกัน
โอ้ เออเจ็ดเก้าอีกตัวหนึงติ
แม่มันกอดคอกันห้ามกอดคอกัน
อ่าเพื่อมันกอดคอกันมาแบบงวดบ่หันเนาะ
แม่น
มันมักเป็น
มักเป็นผมไม่ได้เนาะ
แต่ว่าเจ็ดสามนี่พี่น้องอย่าลืมนะบ่ได้เขียนให้เดี๋ยว กระดาษเบิดหม่องเขียนพอดี
วิ่งไปที่เจ็ดละ
ครับ
กันผู้ใดมักวิ่งจะได้วิ่งสองตัวละ
ครับ
ถ้ามันนั่นพลาดแบบว่าหันเนาะ
อ่ะเอา
สี่กับหาไปเรียนแต่สี่
ครับอ่ะ เขียนแล้วแล้วเดี๋ยวถือโชว์ให้ เอฟ ซี เบิ่งจักหน่อยนะครับ ลงต่ำอีกครับ อ๋อนี่แหละครับ เดี๋ยวผมอธิบายให้พี่น้องฟังอีกรอบหนึงก่อนเพราะว่าบ่อยากรบกวนพ่อไสวโดนเราบ่ค่อยสบาย ยังบ่ยังบ่ทันช่วงไข้ดีปานใด
เออ
เอ่อ ตัววิ่งนี่ มีสามกับแปดนะครับ ตัวเด่นที่สุดก็คือสามนะครับ ตัววิ่งส่วนจับคู่สามตัวมีศูนย์ห้าสาม สองตัวมีสามแปดแล้วก็ล่างอ่าล่างนี่มีวิ่งเจ็ดกับเก้าจับคู่ไอ้มีสามหางนะครับเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองแล้วก็เจ็ดเก้านะครับ แต่ว่าพ่อไสวบอกว่ามีสามอีกตัวหนึ่งกับผู้ใดสิเอาเจ็ดสามใส่น้ำก็ได้เนาะ
เลขล่าง
อืมครับอ่ะโอ้ยไทยคนไข่ตัวคนไข่มาไทยกันละบาดนี้
คือเป็นไข่วัด
<laughs> เอาให้หายไว้ไว้ไปถ้าถ้าบ่นั่นก็ไปฉีดยาน้ำหมอคลินิกเด้อเพราะว่าไปโรงพยาบาลเพิ่นบ่ค่อยฉีดให้หรอกไปโรงพยาบาลเพิ่นก็ยาพารายาหยังมัน
ยาเขาละเลยที่บนตาแปลงเลยซื้อเอาอยู่
แม่น นั่นแหละไปฉีดยาเข็มเดียวนี่ผมฉีดมาผมหายแล้วส่วงแล้วเอาก็ได้ตามนั้นเนาะพี่น้องให้เบิ่งดนพอสมควรบ่อยากรบกวนพ่อไสวดนเนาะแต่คือจะเอาไปเป็นแนวทางนะครับถ้าบ่มักบ่ชอบเบิ่งแล้วก็ผ่านๆเนาะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับผิดถูกบ่ว่ากันนะครับงวดที่แล้วพ่อไสวถ้าแม่นจับคู่ให้ห้าศูนย์นี่
นี่ตามนี่ กระโดน
ก็โดน
ขันขันบ่ตัดออกขันตัดออกตัดออกล่างซื้อดิเนี่ยตัดออกซี่ซื้อดิ
อืม ครับ
ตามจริงมันซี่กับหาเนาะ
ครับ
ผมเอาทุนกับเก่าประกบแต่เอาแต่เก่าซี่เบิ่นอย่างเอ้ย
ว่า <laughs> เงือบเพยเลย
เออหาว่าเอาหากันหาออกหาเซ็ตว่าเซ็ตที่
อ๋ออ่ะผมก็เป็นสีวินวินคือกันครับสุดท้ายก็ต้องขอบคุณพ่อไสวครับสวัสดี